ก็ในกรณีที่เราดูข่าวนะครับเรื่อง คุณพิธานะครับที่ทาง รัฐสภาเนาะ โหวตไม่ให้เสนอซ้ำแล้วก็อะไรหลายๆเรื่องเนี่ย ผมในฐานะนักการเมืองท้องถิ่นนะครับก็มีความคิดเห็นเสียใจเสียดายนะครับว่าบางทีประชาชน เราให้ประชาชนเลือกมาแล้วเนี่ย แล้วไม่ได้เป็นนายกเนี่ยโอ้โหบางทีมัน เราอยากให้เลือกทำไม นะฮะ มันก็เหมือนมันเหมือนอะไรเหมือนเราล็อกไว้เอ้ยคุณจะเลือก อย่าได้ ประชาชนเนี่ยเลือกมากี่แสนกี่ล้านคนไม่สนใจ เดี๋ยวไปสภาไปล้มล้างหมดเลยอย่างเงี้ยไอ้ผมในฐานะนักการเมืองนี่ก็มีความรู้สึกนะครับว่ามันไม่ยุติธรรมนะครับมันสังคมเราเนี่ย มันถ้ามี เหตุการณ์ประเภทอย่างนี้ขึ้นมาเนี่ยผมว่าบ้านเมืองเราไม่ได้พัฒนามีแต่ถอยหลังครับก็ในฐานะนักการเมืองคนหนึ่งนะครับก็ เสียใจนะครับเสียใจนะครับแล้วก็แอนตี้นะครับแอนตี้คนที่ ทำให้ พิธาไม่ได้เป็นนายกเนี่ยนะครับผมก็ไม่รู้ว่าผมในฐานะคนหนึ่งเนี่ยผมไม่นับถือความคิดของคนเหล่านี้ครับผมครับ
แล้ว ในกลุ่มของสมาคมได้มีการพูดคุยตรงนี้กันไหม
ยังไม่ได้พูดคุยมันยังเรื่องใหม่อยู่นะฮะแล้วก็มันก็เป็นเหตุการณ์ใหม่ที่มัน ไม่เคยเกิดขึ้นอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
ในนามนายกสมาคมอบจอย่างเงี้ยค่ะ หลังจากเกิดแบบนี้กระทบอะไร
คือผมว่ามีผลกระทบแน่เพราะว่ามันงบประมาณเนี่ยมันบริหารโดยคนที่มันไม่พูดง่ายๆเหมือนไม่บริหารโดยคนไม่ประชาธิปไตยเนี่ยมันก็คือการรวมศูนย์ เราต้องการกระจายอำนาจนะครับถ้ากระจายอำนาจเนี่ยประเทศชาติมันจะเจริญถ้ารวมศูนย์เนี่ยประเทศชาติมันก็จะยากจนอย่างนี้นะครับอย่างผมไปเมื่อสัปดาห์ที่แล้วผมไป เขมรนะครับไปเขมรนะครับเมื่อ30 ปีที่แล้วผมไปฝั่งเกาะกงนะครับ ตึกแทบยังไม่มีเลยนะครับแต่ไปเมื่อสัปดาห์ที่แล้วเนี่ย ฝั่งเขมรฝั่งเกาะกงเนี่ยเจริญกับประเทศไทยนะเพราะฉะนั้นเราอย่ามาโอ้โหมาคิดว่า ประเทศไทยเราเจริญนะผมว่าถ้าเรายังคิดอย่างนี้หรือเป็นมีนักการเมืองอย่างนี้นะครับผมว่า อีกไม่ถึง10 ปีหรอกเขมรแซงเราแน่นอนครับ
เราจะฝากอะไรถึงในเรื่องของการ จัดตั้งรัฐบาลหรือเรื่องการเมืองเนี่ย
ผมก็ถ้าเป็นความคิดส่วนตัวนะครับผมว่าผมไม่เห็นด้วยกับสิ่งที่มันเกิดขึ้นทุกวันนี้นะครับผมเชื่อว่า นักการเมืองที่โหวตให้ คุณพิธาไม่ได้เป็นนายกในวันนี้นะครับผมเชื่อว่าเขาเป็นคนทรยศต่อประชาชนครับ